ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะวันนี้ก็สวัสดียามเช้าๆนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นกก็มีข่าวสารมาแจ้งนะคะ ด่วนๆเลยนะคะ จากปู่มุนีนั่นเองนะคะ ก็ยังไงขอขอบคุณนะคะ ปู่มุนีแล้วก็ YouTube ของ ปู่มุนี Channel นะคะ ก็ มาฟังเสียงเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ
สอนมึงให้นะเสียมวยอ่ะกูบอกได้แค่นี้ว่าเสียมวยอ่ะนะหยุดได้ก็หยุดนะครับแล้วก็ทำมาหากินทำหน้าที่ของตัวเองนะครับอย่ามาโชว์พราวนะครับไม่ได้สร้างความน่ากลัวให้กับปู่มหามุนีเลยนะบอกตรงๆนะครับรู้จักผมว่าอาบะแฮกอ่ะ นะครับเนี่ยนะครับจะเอาสโลแกนผมไปใช้อ่ะแต่ละอย่างอ่ะต้องดูรู้มันมีคำแก้อยู่เข้าใจไหมนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาเถอเข้าใจป่ะแก้ว เข้าใจอ่ะ ผมวางหมากไว้หมดแล้วนะครับ ถ้าวันจันทร์ปุ๊บคุณฮุบเหยื่อผมติดเหยื่อปุ๊บตูมผมกวาดทั้งแผงเลยนี่ครับผมตอนนี้กำลังผูกเชือก นะครับโดยใช้คุณเนี่ยนะครับเป็นชนวนเข้าใจไหมอ่ะท่านทนายตัวการ์ตูน ผมใช้คุณเนี่ยเป็นชนวนผมให้คุณจุด นะพอคุณจุดปุ๊บนะครับกระแสมันก็จะวิ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดมันก็จะประทัดเหมือนประทัดใช่ป่ะพอคุณจุดปุ๊บตูมประทัดมันก็จะลั่นเลยปัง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 แต่แหน่ไม่เคยเลยกลยุทธ์อย่างนี้ไม่เคยเลยใช่ป่ะ ไม่ทันหรอกนะ ทีนี้รู้ยัง นะ ทำไมท่านทนายสมเกียรตินะครับถึงชมผมน่าจะคิดนะ ครับเห็นเขาไม่ได้อวยให้ผมมาด่าคุณหรอก รู้ป่ะ นี่นะท่านทนายสมเกียรติทำไมเขาถึงอวยเพราะผมวางนะครับเหยื่อเอาไว้ดักหนูดักแมงสาบเข้าใจอ่ะ ให้มันมารวมตัวอยู่ที่เดียวกัน นะหนึ่งในนั้นเนี่ยมันจะต้องมีชนวนไม่มีชนวนแล้วไปจุดประทัดยังไง ใช่ไหม จะเอาประทัดไปโยนเผาเหรอก็เสียเวลาใช่ไหมเดี๋ยวไปกระเด็นโดนคนอื่นเขาเข้าเพราะฉะนั้น ใช้คุณเป็นชนวนนะครับรู้ยัง เดี๋ยวคุณปั้งเดียวนั่นแหละคุณจุดชนวนปั๊บนะครับเดี๋ยวดูฮะนะครับอะไรที่ผลตามหลังการจะทำอะไรแล้วแต่ต้องคิดถึงข้อดีในการกระทำนั้นๆฟังผมนะผมจะสอนให้คิดถึงข้อดีในสิ่งนั้นๆที่กำลังกระทำอยู่ฟังนะสองคิดถึงข้อเสียด้วยที่จะตามมานะครับสามพิจารณาด้วยว่ามันสมควรไหม นะไม่ใช่สักแต่ว่ามีปัญญาคิดจะทำอะไรนะเฉยๆฟังนะจะได้ฉลาดไงนะครับ ถามจริงๆอ่ะนะครับ ตั้งแต่เรียนมาเนี่ยนะครับเคยอะไรบ้างไหมนะครับเคยคิดที่จะเป็นคนดีหรือเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมโดยที่ไม่ต้องเอาเงินเอาทองเขามีไหม นะครับมีไหม แหมเห็นพูดจังเลยนะเรื่องความเชื่ออะไรนะหากินอะไรนะหากินกับความเชื่อขอโทษนะไอ้ที่มันเล่าเรื่องมาน่ะไอ้เบาหวานน่ะนะ หรือเขาเรียกว่านะครับไอ้หน้าจูบตีนเนี่ย นะ มันเล่าแต่ละอย่างโม้นะครับเล่าเรื่องนิทานนะครับอยากรู้อ่ะนะครับให้มันหาตัวละครมาสิ สร้างตัวละครขึ้นมายืนยันสร้างหลักฐานขึ้นมายืนยันด้วย นะครับ แหมอะไรนะต่างประเทศมาไอ้ชิบหอยค่าครูเขา109 บาทนะครับเขาออกในช่องนะครับอำมหิตมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว นะเขามีหลักฐานเขาพูดอะไรไปเขาจำได้หมดเนี่ย นะเพราะฉะนั้นน่ะพวกมึงเตรียมตัวรับชะตากรรมเลยถ้าวันจันทร์นะครับผลการออกสลากนะครับเป็นคนเป็นใครบ้าง ถือว่าคุณจุดชนวนแล้วนะครับเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยผมรู้ว่าใครนะแสดงว่าผู้เขาเรียกว่าผู้เสียหายที่คุณไปแจ้งความต้องมีส่วนเกี่ยวข้องเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นจะมาร้องบอกไม่ได้ว่าไม่เกี่ยวข้องเข้าใจยัง เข้าใจยัง ฉลาดไหม ฉลาดไหม เห็นไหมนี่แหละคนที่คุณบอกว่าโง่นี่แหละเนี่ยหน้าตายเนี่ยคนที่บอกว่าโง่อ่ะหรือว่านี่แหละมันเอาพวกคุณสั่นคลอนได้อ่ะนะครับแหมจะไปยื่นแจ้งสงสัยต้องมีการถอนให้ไว นะครับ ครับผม คุณธนศักดิ์มาใช่ไหมนะครับบางทีอ่านไม่ทัน นะครับนี่แหละคนที่คุณบอกว่าโง่ นะครับจำไว้เลยนะแต่มันเล่นพวกคุณน่ะ ทั้งแผงนะหมากกระดานเนี่ยนะครับผมเตรียมวางไว้หมดแล้วนะครับนี่ผมจะบอกให้นะครับพวกคุณมันต้องฝึก อีกเยอะ นะ ใช่ครับนะครับผมจัดแน่ผมเคยลั่นวาจาไปแล้ว FC ผมเนี่ยนะครับ FC ของช่องนะครับลุงพลป้าแตนฟังผมนะ FC ช่องลุงพลป้าแตน FC นะครับช่องของนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคน FC ของพี่นางนะครับ FC นะครับของนะครับทนายต่างๆนะครับเขาเห็นพ้องต้องกันไม่ใช่ความคิดผมคนเดียวนะครับไม่ใช่ความคิดผมคนเดียวและ FC ผมด้วยเขาก็บอกว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้พวกเขาหน่อยปูเพราะว่าพวกผมอะนะครับ ไม่ลงไปยุ่งนะครับผมไม่ลงไปยุ่งนะเพราะว่ามันไม่สมศักดิ์ศรีนะคนพวกนี้ต้องถูกลบคมด้วยเด็กสลัมนะครับมันถึงจะสมศักดิ์ศรีเข้าใจฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเด็กสลัมคลองเตยอย่างผมเนี่ยจะทำให้พวกคุณได้รู้ไงนะครับว่าผมคิดไปก่อนแค่ไหนผมวางหมากไปก่อนเกมแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมบอกแล้วว่าผมไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คำที่นะครับด่าหยาบคายหรืออะไรกับพวกคุณก็ได้นะแบบนิ่มๆก็ได้เข้าใจไหมไอ้ควาย เข้าใจไหมเนี่ย พวกคุณจะได้รู้ไงนะครับว่าพวกคุณควายกันทั้งคณะครับผมขอบคุณมากครับนะครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งดีนะครับเพราะว่าสังคมจะได้รู้ด้วยนะครับเนี่ยจะได้เข้าใจด้วยว่าหนึ่งได้ความรู้นะครับในด้านโลกโซเชียลนะครับว่ากลเกมของอวตารนะครับเข้ามาคอมเมนต์เพื่อต้องการอะไรในตามช่องต่างๆทำไมถึงต้องปลอมช่องอะไรต่างๆเพื่อต้องการอะไร3นะครับได้สร้างบรรทัดฐานให้น้องๆเยาวชนได้รู้ว่าการเข้ามาเล่นอยู่ในโลกออนไลน์นะครับอย่าไปอินกับมันมากนะครับแล้วอย่าไปใช้กำลังในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ พี่น้องนะครับที่สร้างรายได้ในโลก YouTube นะครับการตัดแต่งภาพการตัดแต่งคลิปทุกอย่างนะครับสอนในด้านกฎหมายคุ้มครองนะครับในสิทธิของกฎหมายเบื้องต้นนะครับให้กับพวกคุณด้วยและนะครับ FC ทุกคนก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับจะคอมเมนต์อะไรก็ต้องคิดนะครับเพราะเจ้าของช่องเขาคงจะช่วยไม่ได้ยกเว้นเจ้าของช่องที่ชื่อมหามุนีนี่ครับนี่นะครับพวก FC ที่คอมเมนต์ผิดกฎหมายมาผมลบกันหมดแหละนะครับเนี่ยผมเข้าไปตรวจดูเนี่ยนะครับหลังบ้านเนี่ยผมตรวจดูอ่ะนะครับผมลบอันไหนไม่ได้ผมลบนะครับผมลบออกหมด ครับผมนะครับขอบคุณมากฮะนะครับขอบคุณมาก นะครับนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญนะครับที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนต่างๆว่านะครับบุคคลพวกนี้เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า นะครับควายเต็มประตูครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกเสมอ ว่าคนพวกนี้นะครับสุดท้ายก็ฮุบเหยื่อ ผมเอาความรู้มาจากไหนสงสัยไหม นะครับปู่อย่าเรียกควายครับมันเป็นอุปกรณ์การเกษตร
โอเคนะคะนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะของ YouTube Live นะคะของปู่มหามุนีนะคะยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะช่องปู่มุนี Channel นะคะ ยังไงก็ เข้าไปติดตามปู่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆ FC ก็ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะเยอะเลยเยอะๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ